สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ monmala ผู้จัดการแปลง วิสาหกิจชุมชนทำเนียบปาล์มนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการแก้ไขวันที่หรือการบันทึกข้อมูลในแอป I-Palm นะครับ การบันทึกผลผลิตกดไปที่ช่องบันทึกผลผลิตก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาในนี้แล้วตัวต่อไปที่เราต้องทำก็คือ กดตัวเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับลำดับต่อไปให้กดเลือกแปลงนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสำหรับชื่อแปลงคำว่าข้างบ้านอันนี้ผมตั้งขึ้นมาเอง ทุกคนก็สามารถตั้งชื่อแปลงของตัวเองได้นะครับ แล้วก็กดโอเค กดเลือกวันเดือนปีนะครับ วันเดือนปีตรงนี้เราสามารถเลือกเดือนเลือกวันที่ได้ในกรณีว่า เราลืมลงไปสำหรับเดือนที่ผ่านมา เราก็สามารถเลื่อนให้ตรงกับเดือนที่ผ่านมาของเราได้นะครับ แล้วก็เคล็ดลับสำหรับการเลือกตรงวันที่นะครับสำหรับหลายๆคนอาจจะเคยเกิดปัญหาเลื่อนมันไม่ค่อยตรงสักทีหนึ่งเราให้เรากดไปที่ตัวเลขของวันที่นั้นแทนนะครับ เราการเลื่อนจะให้ตรงพอดีบางทีมันก็ไม่ค่อยตรง ให้เรากดลงไปเลยนะครับสำหรับวันที่เหมือนเราสมมุติว่าวันที่ ยี่สิบ แต่มันไม่ตรงเราก็กดไปเลยวันที่ ยี่สิบ มันก็จะวิ่งมาเลยนะครับ ให้เรากดตรงที่วันที่นั้นๆเลย มันก็จะตรงนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปก็คือกดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงลานเทไม่ต้องกดนะครับ ให้มากดที่ราคากกละ ตรงนี้ก็คือเราขายได้รอบนั้น ราคาต่อกกกกละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นกิโลกรัมละ สิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ เราก็ใส่ลงไป เปอร์เซ็นต์น้ำมันก็ใส่ลงไป สิบแปด นะครับ น้ำหนักทลายสดตรงนี้ใส่เป็นน้ำหนักกิโลกรัมได้เลยนะครับ เหมือนรอบนี้สมมุติว่าได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กิโล แล้วก็พิมพ์ลงลงไปเลยว่า สองห้าห้าศูนย์ นะครับสำหรับราคาที่ขายได้ตรงนี้หมายถึงว่า เราขายได้ของรอบนี้ราคารวมกันแล้วเท่าไหร่ เราก็พิมพ์ลงไปนะครับ เมื่อเราพิมพ์ลงไปเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องไม่ลืมก็คือต้องกดเพิ่มข้อมูลตรงนี้ลงไปด้วยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธี การ แก้ไขวันที่ในกรณีว่าเราพิมพ์วันที่ผิดลงไปนะครับ ให้เรากดตรงที่วันที่เลื่อนไปทางซ้ายมือนะครับ เลื่อนไปทางซ้ายมือก็จะปรากฏมีถังขยะตรงนี้ เรากดลงไปเลย วันที่ข้อมูลนั้นๆก็จะถูกลบลงไปนะครับ แต่ถ้าสำหรับการแก้ไขแก้ไขข้อมูล สำหรับเราลงกิโลกรัมผิด ลงน้ำหนักผิด เรากดที่เครื่องหมายปากกา แล้วก็เลื่อนมาที่ ข้างล่างนะครับ มาดูว่าถ้าสมมุติว่าเราลง ราคากกผิดเราก็แก้ไขได้ น้ำหนักกิโลกรัมผิดเราก็แก้ไขได้นะครับ หรือว่าราคาขายเราลงจำนวนเงินไว้ผิดเราก็แก้ไขได้นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกข้อมูลเป็นอันเสร็จนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ การบันทึกค่าเก็บเกี่ยว ก็เหมือนกันนะครับ ให้มากดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็ กดเลือกแปลง กดโอเค แล้วก็เลือกวันที่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถเลื่อนได้นะครับ วันที่เดือนเราก็สามารถเลื่อนได้ แล้วก็กดให้ตรงวันที่นั้นๆได้นะครับ เมื่อเราเลือกวันที่เลือกเดือนได้ตรงแล้วนะครับ ก็กดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ แล้วก็ มากด มาดูที่ ปริมาณเก็บเกี่ยวตรงนี้ให้ลงเป็นจำนวนตันนะครับ ไม่ใช่ลงเป็นกิโลกรัม ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่ารอบนี้เราตัดน้ำหนักปาล์มได้ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม เราไม่ใช่ลงเป็น สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ เราจะต้องลงเป็น สองจุดสี่ห้า นะครับ เพราะตรงนี้เป็นช่องเป็นตันนะครับ ไม่ใช่เป็นกิโลกรัม สำหรับอัตราค่าจ้างบาทตรงนี้ เราจ้างคนงานในการมาตัดปาล์มทุกปาล์มของเรา ตันละเท่าไหร่นะครับ บางคนอาจจะจ้างที่ตันละ หกร้อยห้าสิบ บาท บางท่านอาจจะจ้างที่ตันละ เจ็ดร้อย บาท หรือว่าบางท่านอาจจะจ้าง ทั้งตัดทั้งทุกที่ตันละ แปดร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าบางท่านอาจจะปาล์มสูง ปาล์มใหญ่ตัดลำบากอาจจะจ้างที่ตันละ หนึ่งพัน บาท ตรงช่องรวมเงินก็คืออัตราค่าจ้างของรอบนั้น วันนั้น เราจ้างไปกี่บาทนะครับ เราก็คือลงตรงนี้ เพราะว่าราคาตัวนี้ส่วนมากลานปาล์มจะเขียนมาให้ในบิลแล้วนะครับ เหมือนยกตัวอย่างว่าเอออัตราค่าจ้างรอบนี้เราจ้างไป สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับว่า สองพันห้าร้อย บาท หรือว่าอาจจะจ้างเป็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็พิมพ์ตัวเลขลงไป จ้างเท่าไหร่แล้วก็พิมพ์ตัวเลขเท่านั้นลงไปนะครับ เมื่อเราพิมพ์ตัวเลขของเราลงไปเสร็จแล้ว สิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือ เราจะต้องกดคือเพิ่มข้อมูลลงไป ถ้าหากว่าเราไม่กดการเพิ่มข้อมูล ข้อมูลของเราก็จะไม่ถูกบันทึกลงไปในแอป I-Palm นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลยถ้าหากว่าเราได้ฝึกการลงบันทึก หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่ม ไอ เอส พี โอ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มใดก็ตาม สวัสดีครับ